เรื่องสุดท้ายนะครับที่เกริ่นไว้กับพี่กิติเมื่อเช้านี้ เรื่อง Chase down นะครับ Chase down คืออะไร ทรี ดี Analysis คืออะไรนะครับ โมเดลตัวอย่างก็โมเดลเดิมเมื่อเช้าเลย เดี๋ยวผมเปิดโมเดลก่อน อันนี้สายอาคารสูงนะครับ สายอาคารสูงจะเจอบ่อยปัญหานี้ อ่านี้เป็นโมเดลตัวอย่างคล้ายๆกับโมเดลเมื่อเช้านะครับ อันนี้ผม run run เสร็จแล้ว run วิเคราะห์โครงสร้างเสร็จแล้ว ผมจะให้ดู deflection รวมก่อนนะครับเอ่ออันนี้ผมต้องบอกก่อนว่า load combination ที่ผมสร้างเนี่ยมีแค่ gravity อย่างเดียวไม่มีแรงลม ไม่มีแรงแผ่นดินไหวนะครับ เป็น gravity หนึ่งจุดสี่ dead load หนึ่งจุดเจ็ด live load อย่างเดียวเลย เพียวๆเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราลองมาดู deflection กัน ไปที่ result view แล้วดู deflection total นะครับ ผมเลือก combination เมื่อสักครู่ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดตัว ทู ดี ด้วย เห็นไม่ชัด อ่าเนี่ยครับ ถ้าถ้าเราดู animation เดี๋ยวนะเปิดไปด้วยก็ได้ ถ้าเราดู animation animate เราจะเห็นว่าอาคารเนี่ยมันเอียงไปทางด้าน ด้านขวา ขวาบวกหลัง ใช่ไหมครับ ถ้าเราดู top view เนี่ย มันเอียงอย่างนี้ ทั้งๆที่มันไม่มีแรงด้านข้างนะครับ เพราะมันมีแรง gravity อย่างเดียว ทำไมมันถึงเอียงด้านข้างได้นะครับนั่นเป็นเพราะว่าประเด็นแรกเลยนะครับ บริเวณบริเวณที่เป็น rib core เนี่ยมันมี stiffness สูงนะครับ แล้วก็บริเวณที่เป็นคานเสาเนี่ยมันมี stiffness ต่ำกว่า เพราะฉะนั้นด้วยน้ำหนักตัวมันเองเนี่ยมันก็จะเอียงไปด้านที่มี stiffness น้อยนะครับ เอียงไปทางด้านที่มี stiffness น้อย อันนี้คือประเด็นแรก ทีนี้พอเราได้โมเมนต์มานะครับ ใน result view moment นะอ่าโมเมนต์จะเป็นรูปนี้ใช่ไหมครับโมเมนต์จะเป็นรูปนี้ ถ้าถ้าผมเอ่อตัด frame มา frame หนึ่งนะครับ สมมุติเป็น frame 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 A แล้วกัน frame A ที่มี transfer beam นะครับ frame A คือ frame นี้ แล้วผมดูโมเมนต์อีกทีโมเมนต์ major อ่าเห็นไหมครับ ปกติถ้าเกิดเราดูที่ชั้นบนอย่างเงี้ย ปกติเวลาเราได้โมเมนต์มาเนี่ย โมเมนต์มันจะเป็นรูป โมเมนต์ลบตรงนี้โมเมนต์บวกแล้วก็โมเมนต์ลบใช่ไหมครับคานต่อเนื่องแล้วก็โมเมนต์บวก แล้วถึงจะเป็นโมเมนต์ลบอีกทีหนึ่งแต่ว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่าเรา run เป็นองค์อาคารรวม ตรงเนี้ยมันกลายเป็นว่ามันไม่เกิดโมเมนต์ลบนะครับถ้าถ้าเราดูแค่โมเมนต์แค่นี้อย่างเดียวเนี่ยแล้วเราเอาโมเมนต์ตรงนี้ไปดีไซน์คาน ก็มันก็จะผิดทันทีเพราะว่า ในความเป็นจริงเราไม่ได้ต้องการให้อาคารมันโยกไปงี้ก่อนแล้วเราค่อยดีไซน์ถูกไหมครับเราดีไซน์คานแยกเป็น floor floor ไป ไม่ได้สนใจองค์อาคารรวมเวลาเราดีไซน์คานชั้นต่อชั้นนะครับ ในกรณีเนี้ย TSD ถึงต้องทำวิธี chase down ออกมาด้วยเพราะว่าวิธี chase down เนี่ยเขาจะตัด โมเดลของแต่ละฟลอร์เนี่ยออกมาเป็น sub model นะครับในตัวเนี้ย ตัวด้านขวามันจะมีหัวข้อ sub model อยู่ นะครับ ลองเปิดชั้นแปดนะครับ อ่าอันนี้คือ sub model ของชั้นแปดเหมือนเราตัดฟลอร์เฉพาะชั้นแปดออกมาแยกเป็นโมเดลหนึ่งแล้วเราก็ run ไป มันก็ได้โมเมนต์ใหม่อีกตัวหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวกับพฤติกรรมขององค์อาคารรวมนะครับซึ่งวิธีนี้เรียกว่า chase down ก็คือแต่ละฟลอร์มี sub model ของตัวเองนะครับ เวลาเราดูโมเมนต์นะครับของ เอ่อ frame A เนาะ อันนี้คือโมเดลคือโมเมนต์ของ ทรี ดี Analysis คือคิดพฤติกรรมรวมของอาคารนะครับแต่ถ้าเราต้องการดูโมเมนต์ของ chase down ก็คือเฉพาะ ชั้นนั้นๆเราต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ ข้างบนนี้ครับมันจะมีเขียนว่า method เห็นไหมครับ เราเลือกเป็น เอาตัวที่เป็น Grillet Chase down ก่อนก็ได้เดี๋ยวผมอธิบายทีหลังว่า เอฟ อี กับ Grillet ต่างกันยังไงนะครับ Grillet Chase down เราจะเจอรูปที่เราคุ้นเคยแล้วก็คือ โมเมนต์ ลบอยู่หัวเสาใช่ไหมโมเมนต์บวกอยู่กลาง span แบบนี้ นะครับทุกอันเลย เห็นไหมทุกอันเลยนะครับ เพราะมันแยกแต่ละฟอร์ ไม่เกี่ยวกันอันนี้คือเหตุผลแรกที่เราต้องมี chase down นะครับเพราะว่าผลมันไม่เหมือนกันระหว่าง ทรี ดี Analysis กับการคิด floor to floor นะครับประเด็นที่สองคือเรื่อง transfer beam นะครับก็ดูอันนี้ได้เลย อ่า transfer beam เดี๋ยวผมกลับไปที่ ทรี ดี Analysis ก่อน แล้วเราดูโมเมนต์ตัวนี้นะครับดูค่าของมัน force อ่าให้เราจำเลขนี้ไหมครับ เก้าหมื่น เก้าหมื่นสองพัน กิโลกรัมเมตร นะครับก็คือเท่าไหร่อ่ะเก้าสิบสองตันใช่ไหมครับเอ๊ะเออเก้าสิบสองตันเมตรนะครับแต่ถ้าอันนี้เราดูเป็น chase down นะครับ Grillet chase down มันขึ้นไปที่แสนเจ็ดนะครับ ก็คือเกือบ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ หมายความว่า ที่เราได้โมเมนต์ตัวแรกเนี่ยมันผิดหรือมันถูก อันนี้ก็ก็ขึ้นขึ้นอยู่กับ เดี๋ยวผมจะพาดู deflection ตัวนี้ เวลามันทำงานนะครับ ที่มันน้อยกว่าเพราะว่ามันมอง frame ตัวนี้เป็น frame ที่เสร็จแล้ว เป็นองค์อาคารเดียวกัน เพราะฉะนั้นแรงที่มันลงมาเนี่ยมันจะถูกถ่ายเข้าคานทุกตัวที่อยู่แต่ละชั้นเนี่ย เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปเรื่อยๆ เหมือนกับคานตัวนี้มาหิ้วหิ้วเสาตัวนี้ไปด้วย นะครับสุดท้ายแล้ว load ที่ลงคาน transfer beam เนี่ย มันก็ไม่ใช่ load maximum ที่เกิดขึ้นจริงๆ เพราะว่าคานแต่ละชั้นมันถูกหิ้วไป แต่ถ้าเรามั่นใจว่าโมเดลเราอะ คานตัวนี้มันหิ้วไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆอะก็คืออันนี้ก็ถูกต้องใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจว่าคานตัวนี้มันรับไปจริงหรือเปล่านะครับ หรือมี crack อะไรเกิดขึ้นเนี่ย load มันก็จะมาลงที่ transfer beam ใช่ไหมครับ คือ chase down ก็คือเป็น worst case ที่สุดในกรณีที่คานทุกตัวมันไม่รับ load อะไรเลย แล้วแล้ว load มันมาลงที่ transfer beam อย่างเดียวนะครับ มันก็เหมือนเป็น เป็น extreme case ไปเลยนะครับ เป็น worst case ไปเลย แต่ว่า ในความเป็นจริงมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ มันอาจจะมีคานตัวใดตัวหนึ่งถ่าย ถ่าย load ไปก็ได้นะครับ อันนี้แต่ว่า อันนี้เราก็ไม่ได้มั่นใจเต็มที่ว่ามันมันมีเท่าไหร่ แต่ว่าด้วยด้วย sense แล้วก็ด้วยวิจารณญาณวิจารณญาณของเราเนี่ยเราต้องเป็นคนตัดสินเองว่า โมเมนต์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมันมันควรจะ น้อยกว่าเคสของ chase down เนี่ยไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเราเชื่อโปรแกรมอย่างเดียวว่าเราก็ดีไซน์ไปเลยนะครับ วิธีวิธี edit ของมันก็มีนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะให้ แค่ สามฟลอร์ล่างเป็นตัวรับ load นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่า transfer beam รับไปอย่างเดียวเนี่ย เราก็มาเล่นกับตัว submodel นะครับ สมมุติว่าเราเปิด submodel ขึ้นมา แล้วเราก็เอาติ๊กถูกตรงตรงนี้ออก นะครับ เอา auto generate ออก แล้วก็ generate อ่ะโทษทีครับ แบบนี้ แล้วก็โอเคนะครับ มันจะกลายเป็นว่ามันสร้าง submodel ตัวใหม่ที่มีสาม floor แบบนี้ ก็ อันนี้เท่ากับว่า load ลงมาปุ๊บมีสาม floor ช่วยรับ นะครับโมเมนต์ก็จะไม่ลงไปที่ transfer beam ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะมาลงที่คานตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยแล้วก็ transfer beam นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเราจะเล่นกับมันว่า เราต้องการให้มัน worst case ขนาดไหน นะครับ แต่ว่า ถ้าเอานอนหลับสบายก็ให้มัน generate ทุกชั้นอย่างเงี้ยก็นอนหลับสบายนะครับไม่ไม่ไม่เกินกว่านี้แน่นอน อันนี้ worst case สุดแล้ว ถ้าเราต้องการให้มันกลับไปไปที่เดิมนะครับ ผมก็double click sub model แล้วก็ auto generate ใหม่ อ่ามันก็ generate ใหม่ให้เรานะครับ อันนี้เล่นได้เล่นกับมันได้นะครับ อันนี้ประเด็นเรื่อง transfer beam นะครับ ประเด็นที่สามคือเรื่อง elastic shortening นะครับ elastic shortening ถ้า ถ้าเรามาดูที่ frame สองนะครับ frame สอง ตัวนี้อ่าเดี๋ยวผมขยายตรงนี้ให้ดูก่อน พอดีว่าตรงกลาง ตรงกลางคอ rib เนี่ยมีผมมีเสาอยู่ต้นหนึ่งตรงนี้ เป็นเสาต้นเล็กๆ ขนาด สองร้อยห้าสิบคูณสองร้อยห้าสิบ นะครับ อยู่กลางกลางคอ rib เลย เวลาผมดู deflection นะครับ เคสที่เป็น ทรี ดี analysis อ่านี่ครับผมจะเห็นการทรุดตัวของมัน ตรง wall เนี่ย wall มัน stiffness เยอะกว่าใช่ไหมครับเสามัน stiffness น้อยกว่ามันเกิดเอ่อหน้าตัดมันเล็กกว่ามันเกิด shortening เยอะกว่า เพราะฉะนั้นเสามันจะถูกอ่ามันพอมันถูกแรงกระทำเป็นแนวแกนเนี่ยมันจะหดตัวมากกว่าบริเวณ core wall จะเห็นว่าตรงนี้มันลงไป แปดจุดแปด นะครับเราดูเฉพาะแกน Z ก่อนนะ อ่าเนี่ย มันต่างกันไม่เยอะใช่ไหมครับอันนี้ สองจุดสี่ อันนี้ สาม เพราะว่าเราแค่ แปด ชั้น แต่ถ้าตึกสูง ยี่สิบถึงสามสิบ ชั้นเนี่ยนี่ต่างกันเยอะแน่นอนนะครับเพราะว่า เนี่ยพอมัน shortening ปุ๊บกลายว่า settlement ไม่เท่ากันก็จะเกิดโมเมนต์อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าพอเราไปดูเคสที่เป็น chase down มันไม่สนแล้วว่าอะไร shortening เพราะมันตัดเป็น sub model เพราะฉะนั้นอันนี้คือ deflection เฉพาะของชั้น ของมัน นะครับไม่ดูพฤติกรรมองค์รวมทั้งหมดก็จะมีความต่างกันโมเมนต์ก็ต่างกันด้วยนะครับ axial force ก็ต่างกันด้วย อ่าอันนี้คือ คำอธิบายว่าทำไม TSD ถึงต้องทำวิธี chase down นะครับ อ๋อแล้วก็เมื่อกี้ผมลืมอธิบายไปเรื่องหนึ่งก็คือ เอ่อ chase down มันแบ่งเป็นสองวิธีใช่ไหมครับ อันนี้ อ่า เอฟ อี chase down กับ Gillette chase down นะครับความต่างมันก็แค่ถ้าเป็น Gillette เนี่ยมันก็ดูเป็น พื้นคานเฉยๆ นะครับไม่คิด stiffness ของพื้นมาเกี่ยวข้องเหมือนเหมือนมองเป็นองค์อาคารที่เป็น คานเสาปกตินะครับคิด area load กระทำลงคานเป็น tributary area นะครับแต่ถ้าเป็น เอฟ อี chase down คือคิด stiffness ของพื้นมามาคำนวณด้วย นะครับก็คือมันอาจจะได้ค่าต่างกันเล็กน้อยนะครับกับวิธี Gillette Gillette นี่เหมือนเราคิดมือถ่ายมือถ่าย load ลงคานด้วยมือนะครับส่วน เอฟ อี เป็น finite element แค่นั้นเองความต่างของมันนะครับ ประเด็นนี้มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ อ๋อ ตอนตอนดีไซน์นะครับบางคนก็เกิดคำถามว่าแล้วมันเอาค่าไหนไปดีไซน์นะครับ อย่างเช่นคาน transfer beam ผม คลิกแล้วเลือก design member ถ้าเราดู longitudinal bar นะครับ เวลามันดีไซน์คานเนี่ยมันจะแบ่ง คานออกเป็นเวลามันคิดเหล็กล่างเอ้ยคิดเหล็กบนนะครับมันจะแบ่งคานออกเป็นสี่ช่วงที่เราเห็นเนี่ยคานตรงนี้มันยาว span เจ็ดจุดเจ็ด เมตรนะครับมันจะแบ่งเป็น สองจุดห้า ช่วงหนึ่งคือ หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสอง สามส่วนสี่ใช่ไหมครับแบ่งเป็นสี่ช่วง แล้วมันจะบอกว่าช่วงไหนเป็นตัว critical ที่มันเอามาคิดเหล็ก อันนี้คือช่วง สองจุดห้า ถึง สามจุดแปด อ่าเราก็มาดูอ่าตรงนี้เป็นตัวบอกเห็นไหมครับเครื่องหมายตกใจมันอยู่ที่ Gillette Chase down หมายถึงว่า ไอ้ Gillette เนี่ย โมเมนต์เยอะกว่าวิธี ทรี ดี Analysis นะครับเราก็มาดู detail มันได้ ว่าโมเมนต์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เนี่ย เอ็ม ยู เนี่ยครับสอง สองแสนสองใช่ไหมครับจากวิธี Chase down อ่ะทีนี้ลองมาดูตัววิธี ทรี ดี Building Analysis ว่าเกิดโมเมนต์เท่าไหร่ นะ อ่า เอ็ม ยู นะครับ เนี่ย เก้าหมื่นหกพัน นะครับมันก็เลือกของมันเองเลยว่า วิธี chase down นี่แหละที่มันจะเอามาดีไซน์มันก็จะมีเครื่องหมายตกใจ บอกอยู่ตรงนี้ นะครับทุกทุกทุกช่วงเลยมันจะเป็นอย่างนี้หมดเห็นไหมครับ ทุกๆช่วงเลย มันจะบอก อ่าตรงนี้มันไม่ใช่ critical มันเลยไม่บอก นะมันบอกเฉพาะตรงนี้เป็น critical นะครับ ถ้ามีหลาย load combination ก็จะบอกว่า combination ไหนเป็น critical นะครับ อ่า อันนี้มีคำถามไหมครับ หมดแล้วครับผมผมวันนี้ มีประเด็นไหนอยากเสริมเพิ่มเติมไหมครับ